กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็พบกับช้างน้อยรีวิวทั่วไทย นะ อะไรเนี่ยแต่ละอย่างคืออะไรก็ไม่รู้นะ
เราซื้อมาจาก ช้อปปี้
นี่นะราคา1 บาท
ใช้โค้ดส่งฟรี
นี่ทุกคนนี่
หมดนี่เป็นเงินทั้งหมด
7 บาท
9 บาท
โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9
9 บาททั้งหมดนี่9 บาทได้ของบนโต๊ะนี้ 9 บาท
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะงงนะคะว่าเอ้ยอันนี้2 บาท10 บาทหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะคือมันประกอบด้วยกันเนี่ยแหละแต่ประกอบยังไงวะ เรียบร้อย
มันคืออะไร
ที่ใส่ เป็นสีฟันแบบยาสีฟันนะ
โอเค
มีรูระบายน้ำด้วยนะ
อ๋อ
และต่อไปรีวิวอะไรดี อันนี้ก็เลยกันนะเกะ
อันคืออะไรจานบิน
อุ้ยน่ารักนะ โอ้น่ารัก
เมียวเหมียว หน้าเมียวเหมียว เขาคืออะไร
น้องแมว
น้องแมวคืออะไร
ที่วางถัง
ที่วางหม้อ วางของร้อนใช่ป่ะ แต่มันเป็นพลาสติกมันจะไหม้ไหมเนี่ย แล้วก็มีตัวเบรกกันลื่น
ต่อไป
1 บาท ทุกชิ้นชิ้นละบาท
ทุกคนนะต่อไปนี้นะแกะยังไง
2 รายการละ
แกะยังไงแม่
เอามีรอยแกะอีกไง
ไหน
เอาตัวอื่นก่อน
โอเค อันนี้คือจะเป็น
นี่แกะตรงนี้เจอแล้วเนี่ย
<laughs> อาชีพ
อันนั้นคือที่หนีบผม
ไม่ใช่ที่ทำความสะอาดขอบหน้าต่าง
ที่ทำความสะอาดขอบหน้าต่างราคา
1 บาท
1 บาท
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยแล้วหนูไปแกะมาทำไมล่ะเอาไอ้นี่ช่างลื้อละเอาช่างลื้อละ
เฮ้ย อ๋อ แม่เปล่า
ฮะ
มันเอาไว้ทำความสะอาดเผื่อมันสกปรก
อ๋อโอเค
เอาไว้ทำแบบนี้
เก่งเก่ง เก่งมาก
ตรงนั้นนะคะสกปรกโคตรๆเลยฮะ
โอเคโคตรโคตรเลยอ่ะ
ต่อไปอะไรก็ไม่รู้มาแกะ
อันนี้คือ
สลามฮะเอาไว้เล่น
สลิม
ออกจากที่เลย
เอา
ว้าย
อ๋อ แล้วมันจะเลอะไหมเนี่ยเธอเอาถาดรองไหมอ่ะ
ไม่ต้องทำ
วาย
ขยะแขยง
ยืดชิ้นเนี้ย1 บาท ทุกชิ้น1
โอ้โห
บาท ไหนจับหน่อยเด้หน้าตาเป็นไงอีเย็นเย็นแย่แย่เปียกเปียก
ขนลุกอะทุกคนดูดิ
ขนลุกก็ขนลุกรู้จักขนลุก โอเค รีวิวหมดยังทิชชู่ก็1 บาท
2 บาท 1 บาทโอ้ยถุงฉี่
1 บาท 1 บาทอ้าวถุงนี้อะใหญ่
เอาแม่รีวิวไป
มันคือถุงฉี่
<laughs> ฉี่
นี่เขาให้ใส่แบบตามรูปนี้เลยท่านผู้ชมเนี่ย ไม่รู้มันจะฉี่ได้ว่าปากมันเล็กนิดเดียวฮะ
แม่เห็นพี่ไปเขารีวิวนะเขาบอกว่าใช้ได้
คือปากมันนิดเดียวเองอ่ะ มันไม่น่าจะฉี่ได้
มันเอาไว้สำหรับผู้ชายแม่
เหรอ ของผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ถ้าแต่ว่าผู้ชายก็ฉี่ได้
ผู้ชายอะมัน ผู้ชายใส่ขวดก็พอ
ผู้ชายเอาจู่ว่าใส่ไปแล้วก็ฉี่ป่ะ
อ๋อผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้
ของผู้ชาย แต่ผู้ใหญ่อะถ้าเด็กก็ใช้ขวดไปนะ
อืม
ไม่เปลือง
แม่ว่ามันไม่น่าจะฉี่ได้อะ โอเคอันนี้ก็หนังยาง1
นี่ก็เก็บไปก่อน
บาท
แม่ลืมเหรอ
ถุงเท้า 1 บาท
1 บาท
ทั้งหมด1 บาท9รายการ1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็9 นี่อันนี้ 9อ่ะ1
5 6 7 8 9 ทุกคนฮะ
บาท
ทุกคนฮะ
แต่ถาดอันนี้5 บาทฮะ
ทุกคนนะดูนี่นะนี่มันมีแผ่นกันลื่นด้วย
ใช่
ตอนนี้ทำกัน
ทั้งหมดคือ14 บาทใช่ป่ะ9บวก5เป็น14ป่ะ โอเค จบคลิปท่านผู้ชมหน่อย
ทุกคนฮะวิธีการแยกออกก็แค่กดไปตรงนี้นะ แล้วน้ำก็จะเปิดขึ้นได้เลย แต่กูเปิดไม่เป็นละ บ๊ายบาย
อ๋อ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายเอาสลามไปเล่นซักบ้าง
ปังเป็นกำลังใจให้ช้างน้อยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
แม่อย่าพึ่ง แม่บอกยังว่าช้างเป็นไรอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้ช้างขาหักจะโชว์เหรอ ติวติว <laughs> ขาหักนิดนึง อ่ะไม่เป็นไร เป็นกำลังใจให้ช้างด้วยนะคะ
หายไวๆ
ให้ช้างหายไวๆครับ
ทุกคนหายไวๆด้วยถ้าใครเป็นโรคอะไรนะ
ก็ขอให้หายไวๆด้วยครับ
สนุกขอไปเล่นสลามแป๊บ
โอเค บ๊ายบายก่อนช้าง
บ๊ายบายแม่เอากล้องมาใก๊ล้ๆหน่อย
จุ๊บจุ บ กล้องแล้วใกล้แล้ว ซูมอยู่
นี่แน่
เย้